ถ้าคุณใส่ส่วนนี้ก็เป็นคำนวณเป็นส่วนลดออกมานะครับ ทีนี้ ขั้นที่2แล้วนะขั้นแรกคุณรู้ส่วนลดที่เป็นเดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับใจเย็นว่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ตัวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่เขาบอกขั้นที่2ก่อนว่าขั้นแรกคุณรู้ส่วนลดแล้วนะครับ นั่นก็คือผลตอบแทนที่คุณได้ระหว่างช่วง เวลานั้นถูกไหม เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนดิ อธิบายแล้วเดี๋ยวงง ตรงนี้จะมีแก้หลายจุดนะต้องระวังนะเดี๋ยวผมจะบอกเป็นจุดๆไปนะครับขออภัยที่มันเอกสารมัน พอดีผมเปลี่ยนใจนิดหน่อยนะครับก็เลย มันจะเพี้ยนไปนิดหน่อยนะครับเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่าในงอลงทุนในตั๋วเงินคลังอันนั้นรู้สึกจะเขียนเป็นตั๋ว เงินตั๋วแลกเงินใช่ไหม ขอเป็นตั๋วเงินคลังครับเพราะผมอยากให้มีตัวอย่างให้มันเป็นตั๋วเงินคลัง เดี๋ยวคุณจะไม่ได้เรียนรู้ไอ้ตรง360วันเนี่ยนะ ฮะ เขาบอกว่าตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่30เมษายนนะครับก็คืออายุของมัน นะ เอ๊ะใช่ป่ะของคุณอะไร อ๋อ1ผมพูด1เมษายน1มีนาใช่ไหม ตรงไหนผิดเปล่า เมื่อกี้เหมือนมีคนบอกมกราอะไรสักอย่าง ผมไม่ได้พูดอะไรผิดใช่ไหมโอเค ผมเริ่มงงแล้วเนี่ย ต้องแบบใส่หน้าแล้วก็เดินต่อไปใหม่ M2M เลยใช่ไหม เอ้ผมไม่รู้จักนะเป็น M2M เลยเนี่ยพอพูดนึกขึ้นมาได้เป็นผู้หญิง2คนใช่ไหม แล้วบอกไม่รู้จัก แต่พอพูดนึกขึ้นได้มีแบบเป็นเหมือนเด็กๆใช่ไหม สมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาเด็ก ทีนี้ ค่อยๆทีละนิดนะทีละนิดนะพักก่อนนะครึ่งทางใช่ไหม ทีนี้ ดูตัวอย่างนะครับว่า ราคาที่ระบุไว้คือราคาหน้าตั๋วเนี่ยนะครับ เท่าไหร่ 200,000 มันมีเสียงแปลกๆเยอะวันนี้ 200,000 นะ ได้ส่วนลด 10% ได้ส่วนลด 10% ทีละ step นะ ส่วนลด 10% เราต้องอยากรู้ก่อนว่าไอ้ส่วนลด 10% เนี่ยมันเป็นกี่บาท ถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องเลยเราบอก 10% เหรอ 200,000 เหรอ 20,000 แน่เลย แต่จริงๆเป็นเช่นนั้นไหมครับ ไม่ใช่นะครับเขาบอกว่า เขาต้องจ่ายเงินทั้งสิ้นเนี่ย1อะไรนะ 196,667 นะ เพราะว่าส่วนลดที่ได้นี่แก้ตรงนี้แก้ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก็ต่างกันแล้วใช่ไหม แก้ทุกคนตื่นจากหลับไหลแล้วมาตื่นมาแก้ก่อน เป็นเทคนิคให้คุณไม่หลับ จับผิดผมด้วยว่าไหนผิด แก้ยังไงแก้จากอันที่คุณนั้นน่ะเป็นตัวเลขนี้ เอาใหม่ตื่น ตัวเลขนี้มันไม่ตรงกับที่คุณมี หน้า 89 เรื่องนี้ตัวอย่างที่ 3โอ้โหแบบมีคนไม่พอใจแล้วเขียนโจทย์ใหม่เลยดีกว่ามั้งแก้เยอะขนาดนี้ ถ้าผมไม่เขียนโจทย์ใหม่ก็จะมีคนแก้นิดเดียวแก้ อ่ะ อย่าไปบ่นอะไรเลยครับเรามีเป้าหมายอยู่ข้างหน้านะเล็กๆน้อยๆช่างมันนะเป้าหมายเรายิ่งใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับ
100%
โอเคไหมคืออันนี้เขาบอกมาว่า เขาบอกมาเสร็จสรรพว่าส่วนลดมันเท่าไหร่ครับ 10% แล้วเขาบอกตัวเลขมาด้วยว่าส่วนลดจริงมันคือ 3,333 คุณ เราจะถ้าเกิดเขาไม่บอกมาเราจะหาได้ยังไงครับส่วนลดเป็นเท่าไหร่ เราก็ไปดูสูตรนี้ใช่ไหม
สูตรข้างบน
เดี๋ยวขออนุญาตนะผมขอบอกให้เขาเปลี่ยนนี้ก่อน คำนวณส่วนลดโดยวิธีนี้ครับ
ส่วนลด
เมื่อกี้เรียนไปแล้วใช่ไหม
3333
เอาผมบอกไงถึงว่าแฟนผม ครับ
มีนาเมษา2 เดือนเจอ
กำลังวุ่นวายในการแก้ตัวเลขใช่ไหม ลองดูค่อยๆไปค่อยๆไป ส่วนนี้นะครับก็คือว่าเมื่อกี้เราเอา 10% ใช่ไหมส่วนลด 10% ใช่ไหมครับ ก็คูณด้วย ราคาหน้าตั๋วคือ 200,000 ใช่ไหม คูณเสร็จแต่อันนี้มันคือ1ปีใช่ไหมครับอันนี้มันอายุเท่าไหร่60 วัน 60 วันก็เอา60 วันเทียบกับ1ปีใช่ไหม ปีหนึ่งเป็นเท่าไหร่360นะครับ ก็คำนวณออกมาก็ได้ส่วนลด 3,333 บาท ไม่ต้องงงถ้าคุณมีจุด33ตามมาอีก ผมขี้เกียจเขียนยาวก็เอาแค่3333ตรงกับผมไหมครับลองกดเครื่องคิดเลขดูซิลองเปลี่ยนดูซิ
ตรง
ถ้าใครยังงงก็ยังคิดอยู่ว่าตอนนี้เรากำลังหาส่วนลดนะครับ เราลงทุนในตั๋วเงินคลังซึ่งไม่มีดอกเบี้ยให้ แต่ให้เราซื้อถูกกว่าราคาหน้าตั๋วจำได้ไหม นะครับ เรากำลังหาอยู่ว่าไอ้ราคาที่เราจะจ่ายเพื่อซื้อเนี่ย มันถูกลงไปเท่าไหร่ ถ้าเขาบอกเรามาแค่ว่าตั๋วเงินคลังนี้ ให้อัตราส่วนลด 10% โอเคนะครับ แต่ 10% นั้นเองมันเป็น 10% ต่อปี แต่อายุของตั๋วเงินคลังเรามันไอตัวนี้มันแค่ 60 วัน นะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องเทียบก่อนว่า 1 ปีเนี่ย จริงๆ 1 ปีเนี่ยผมจะได้ประมาณ 10% ไม่ได้เท่ากับ 10% คูณด้วย 200,000 นะ แต่ว่าถ้าเป็นแค่ 60 วัน ผมก็เอาอัตราส่วนมาคูณนะครับ เอา 60 ตั้งหารด้วยจำนวนปี จำนวนวันใน 1 ปี วันใน 1 ปีนั้นของตั๋วเงินคลังจะใช้ 360 นะครับ ก็ออกมาเป็น 3,333 บาท นะครับ ก็คือที่เขาวงเล็บมาให้ตรงนี้นะครับ ต้องจ่ายเงินเท่านี้ พอส่วนลดมันเป็น 3,333 นั่นหมายความว่าคุณจะต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อนี้ซื้อตั๋วเงินครั้งนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาอะไรตั้งลบด้วยอะไร เอา 200,000 ตั้งใช่ไหม ลบด้วย 3,000 กว่าบาทเนี่ยก็เหลือแค่ 196,667 บาท ไม่ต้องมาแย้งผมว่าไอ้จุดมันเพี้ยนๆกว่านี้ เอาประมาณการนะคุณได้ 3 3 3 3 1.33 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลบมาเหลือเท่านี้ ถึงตรงนี้งงไหมครับ งงไหม นี่คือขั้นแรก ขั้นแรกก็คือคุณรู้ก่อนว่าคุณจะต้องจ่ายเงินซื้อเขาเท่าไหร่ใช่ไหม คนบอกว่ามันวุ่นวายขนาดนี้ว่าตั๋วเงินคลังไม่ต้องซื้อมันซะเลย มันเป็นตราสารที่ปราศจากความเสี่ยงใช่ไหมถือว่า โอเคครับ ขั้นที่2แล้ว ไปขั้นที่2แล้ว ขั้นที่2ก็คือว่าถ้าคุณทำเช่นนี้ คุณจะได้ผลตอบแทน กี่เปอร์เซ็นต์ ทำยังไงครับ
เอาส่วนลด
ก็มีคนบอกผมว่า ก็ผลตอบแทนก็ 10% ไง ส่วนลดใช่ไหม ถ้าถามหาผลตอบแทนก็คิดเหมือนเดิม คิดเหมือนเดิมใหม่นะ ตั้งสติใหม่ว่ามันมีต้นงวดกับปลายงวดถูกไหมครับ ต้นงวดคุณจ่ายเงินมาเท่าไหร่ณตอนที่คุณซื้อตราสารจ่ายเงินเท่าไหร่ ต้นงวดตอนที่ซื้อเนี่ย 190,000 กว่าๆใช่ไหม ปลายงวดคุณไปรับมาเท่าไหร่ 200,000 เพราะฉะนั้น ผลกำไรช่วงนี้เป็นเท่าไหร่ ก็ 3,333 นั่นแหละ ถูกไหมครับ แต่คุณต้อง จะหาผลตอบแทนคุณต้องเอาผลต่างกำไรช่วงนี้หารด้วยอะไรครับ หารด้วยเงินต้นงวดใช่ไหม เงินต้นงวดคุณเป็นเท่าไหร่ 196 กว่าๆนั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้ เนี่ย ส่วนนี้ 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 ส่วนนี้นะครับ ส่วนแรกนี้ก่อนนะ อันนี้คล้ายๆเดิม คุณเข้าใจตรงนี้นะ คือเอากำไรในช่วงนั้นคือ 3,300 กว่า ถูกไหมครับ หารด้วยต้นงวดก็คือ 196,667 เนี่ยนะ แต่เวลาที่คุณคิดออกมาเนี่ย ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไม่ต้องไปดูตรงนี้นะครับ ยังไม่ต้องไปดูนะ ดูแค่ก้อนนี้ก่อนนะครับ ผลตอบแทนที่ได้เนี่ย เป็นผลตอบแทนในช่วงเวลากี่วันครับ หรือ 1 ปี 60 วัน เพราะว่าคุณ 3,000 กว่าบาทเนี่ย คุณได้มาในช่วง 60 วัน จำได้ไหมที่ผมบอกว่าคุณต้องรู้ก่อนว่า คุณได้กำไรในช่วง 60 วัน แล้วคุณก็หารต้นเงินต้นใช่ไหมครับ ถ้าคุณคิดแค่นี้จะเป็นผลตอบแทนในช่วง 60 วัน แต่เวลาเขาถามเป็นการทั่วไปว่าคุณได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ เขาถามต่อช่วงเวลาเท่าไหร่ครับ 1 ปี เพราะฉะนั้นถามช่วงเวลา 1 ปี คุณก็ต้องแปลงจากผลตอบแทนในช่วง 60 วัน กลับไป 1 ปี มันจะหลายสเต็ปไปถึงไหน อันสุดท้ายแล้ว แต่การแปลงกลับไป 1 ปีนั้น คราวนี้เขาจะคิดจำนวนวันเป็น 1 ปีเนี่ยมี 365 วัน
อืม
มีคนถามอะไรวะ
เออ
เพราะว่ามันเป็นสากล อันนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องตั๋วเงินคลัง นึกออกไหม ไอตอนคิดส่วนลดเนี่ย ตอนนั้นมันเป็นสถานะมันเป็นตั๋วเงินคลัง ก็จะคิดส่วนลดก็คิด360 วัน แต่ตอนนี้มันเป็นสากลแล้วว่าคุณคิดผลตอบแทน เขาถามคุณก็บอกว่าผลตอบแทน 60 วันได้เท่านี้ ปีหนึ่งเท่าไหร่ คราวนี้ปีหนึ่งก็ใช้ 365 วันละ มีบางคนได้ตัดสินใจทิ้งข้อนี้ไปแล้ว แต่ผมขออนุญาตอธิบายให้มันไหนๆก็เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะ มีใครยังสู้อยู่ครับเรื่องข้อนี้ อย่าลืมว่าเขาอาจจะไม่ถามคุณถึง2ชั้น เขาอาจจะถามคุณแค่ว่าส่วนลดเท่าไหร่คุณทำได้ไหม
ทำได้
ถูกไหม หรือไม่เขาอาจจะถาม2ชั้น แต่ว่า
360 365
คุณได้ครึ่งหนึ่งแล้วคุณพอจะไปเดาๆอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นไปได้ อย่าเพิ่งคิดว่าทุกอย่างมันสิ้นสุดลง มีคำถามไหมครับ เนี่ยผมยังอธิบายไม่จบนะ ก็คือว่าเอาคูณกลับไปเป็นปีใช่ไหม 315 หาร 60 กลับมาคูณก็กลายเป็นร้อยละ 10.31 สังเกตไหมครับว่าผลตอบแทนมันเป็น 10% กว่าๆมันมากกว่าส่วนลดที่คุณได้ที่คุณบอกว่าส่วนลดได้ 10% นะแต่ทำไมผลตอบแทนมันกลายเป็น 10% กว่าๆเพราะว่าเงินต้นที่คุณจ่ายเนี่ยมันเป็นเงินต้นที่น้อยกว่า เวลาคุณคำนวณผลตอบแทนคุณเอากำไรทั้งหมดหารด้วยเงินต้นใช่ไหมเงินต้นงวดแต่เงินต้นงวดของตั๋วเงินคลังเนี่ยมันดันน้อยกว่าหน้าตั๋วทำให้ผลตอบแทนที่คิดออกมาได้แล้วเนี่ยมันจะเยอะกว่าอัตราส่วนลด เอ้ยมันจะมากกว่าอัตราส่วนลดนะ อ่ะเป็นยังไงบ้าง ให้เวลา งงๆสักนิดครับ
ทำไมอันล่างมันเป็น365หาร60 แทนที่จะเป็น60หาร 3มันสลับอะค่ะไม่เข้าใจการสลับว่าสลับเพราะอะไร
เออ ครับ โอเคมีคนถามว่าทำไมข้างล่างเป็น365นะครับ
ไม่หาร มันตั้งอะเอา365ตั้งแทนที่จะเป็น
อ๋อทำไม365ตั้งหารด้วย60 <laughs> เดี๋ยวนะผมขอนึกก่อนอธิบายยังไง คุณเทียบประหยัดไตรยางได้ไหม ถ้าใช้ คือใช้การเทียบประหยัดไตรยางก็ได้ใครทำประหยัดไตรยางเป็นบ้างครับ เป็นนะถ้าเป็นนะอย่างนี้ ถ้าเป็นคุณเทียบอย่างนี้ได้เลยว่า ไอ้ผลตอบแทนอันนี้นะครับ ตอนนี้นะ มันคือผลตอบแทนของ365วัน โอเคไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะหาคือผลตอบแทนของกี่วัน60วัน เป็นเท่าไหร่ คุณเทียบประหยัดไตรยางจะออกมาเป็นค่านี้ เอาไงดีผม ไอ้พวกนี้ผมทำแบบ อธิบายไม่ค่อยเก่งนะ เดี๋ยวพยายามนิดหนึ่งพยายาม ประหยัดไตรยางมันเทียบยังไงผมยังจำไม่ได้ มีใครติดตรงนี้บ้างครับที่บอกว่า365หารด้วย60เนี่ยทำไมต้องเอา อันนี้ตั้งหารด้วยนี้ทำไมไม่เอา60ตั้งหารด้วย365
ตามสูตร
ได้ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองดูว่าผมอาจจะพูดไม่ค่อย หรือว่าอาจจะลองให้เพื่อนอธิบายดูนะครับผมอาจจะอธิบายได้ดีกว่าผมตรงนี้นะ มันคือการปรับจาก60วันกลายเป็น365วันนะครับผลตอบแทน ถามนิดนึงช่วยตอบผมหน่อยว่าใคร ถึงตรงนี้เข้าใจแล้วก็พอไหวบ้างสำหรับวันนี้ยกมือหน่อย โอเค เพราะว่าผมจะได้รู้ว่าเราคุ้มค่าในการ ใช้เวลาหรือเปล่านึกออกไหม นะครับ ฝากนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับคนที่เข้าใจนะครับคนที่ทำได้นะฝากดูแลเพื่อนๆด้วยในกลุ่มหรืออะไรก็ตามนะครับ เชื่อผมจะอาจจะทำได้ดีกว่าผมนะลองคุยกันดูนะครับว่าทำยังไงนะ เราไปกันต่อดีกว่านะครับสู้ๆนะครับสู้ๆ อัตราผลตอบแทนจากหุ้นกู้ อัตราผลตอบแทนจากหุ้นกู้นะครับ ตั้งใจผ่านไปแล้วช่างมันเหมือนเป็นข้อที่ยากข้อหนึ่งเราข้ามไปก่อน อัตราผลตอบแทนจากหุ้นกู้ยากไหม ไม่ยากเพราะอะไรครับเพราะว่า คิดกำไรในช่วง1ปีเงินที่เราได้มีอะไรบ้าง INT ก็คือ ดอกเบี้ย โอเคไหมครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องผลต่างของ ราคา จบ นะส่วนหารก็หารด้วย ต้นงวดเหมือนเดิมนะครับ หารด้วยต้นงวดเหมือนเดิม ซึ่ง นะ อันนี้ เดี๋ยวนะซึ่งอันนี้จริงๆแล้วก็ออกแบ่งออกเป็น2ส่วนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะดูสไลด์ถัดไปนิดนึงนะครับเขาแบ่งออกเป็นว่ามีอัตราผลตอบแทนจากดอกเบี้ยรับ ก็คือเอาดอกเบี้ยอย่างเดียวมาคิดก่อนแล้วก็เริ่มมาคิด capital gain 2อันนี้บวกกันก็คือ ตัวนี้นี่เอง โอเคไหมถ้าคุณยังงงคุณก็บอกว่า2ตัวนี้บวกกันเนี่ยคือตัวนี้ โอเคไหมครับผลตอบแทนก็มาจาก2ฝั่งใช่ไหม ฝั่งที่เป็นดอกเบี้ยกับฝั่งที่เป็น capital gain นะครับ ส่วนในเรื่องของตราสารหนี้นี่เราไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ซึ่งจริงแล้วก็คำนวณคล้ายๆกันกับ ตราสารทุนเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจาก เงินปันผลใช่ไหมเป็นดอกเบี้ยแทนนั่นเองนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าไอ้เรื่องหุ้นสามัญเนี่ยนะครับ มันมีความวุ่นวายขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับก็คือว่า ผลตอบแทนที่ได้เนี่ย มันมีเรื่องของ การได้ซื้อหุ้นสามัญเพิ่มทุนใหม่ด้วย แล้วก็มีการแตกหุ้นอีกนะครับ ถึงแม้จะฟังดูวุ่นวายนะ คุณก็จำง่ายๆว่า ไม่รู้ล่ะผลตอบแทนที่ได้ในช่วงนั้นเป็นเท่าไหร่ คุณเอามารวมๆกันให้หมด แล้วก็หารด้วยเงินต้น นะแค่นั้นเอง นะครับ นะ อันนี้คือแบบที่มีเงินปันผลอย่างเดียว นะครับ DIB คือเงินปันผล ทันไหมทันไหมกรณีที่1คือมีเงินปันผล นะครับ ส่วนไอ้ PT ลบ PT ลบ1อะไรเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมก็คือผลต่างราคาในช่วงนั้น นะครับ มันเริ่มสาหัสขึ้นเรื่อยๆ จะเอาดีไหมสูตรนี้ เอางี้นะครับเอางี้นะเอางี้นะถ้าผมอธิบายสูตรไปก็เท่านั้นก็ ผมข้ามไปก่อนนะผมข้ามไปก่อน แต่ว่า เดี๋ยวเจอโจทย์แล้วเดี๋ยวจะเอาโจทย์มาให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง แต่หลักการเหมือนเดิมก็คือว่าถ้าคุณได้หุ้นมา ที่เอาหลักการก่อนนะถ้าคุณสูตรคุณก็จำไม่ได้หรอกคุณได้หุ้นมา คุณได้หุ้นมาเพิ่มใช่ไหมครับ ผลตอบแทนอันนึงก็คือว่าไอ้หุ้นที่เพิ่มอ่ะคุณได้มาด้วยราคาเท่าไหร่ แล้วก็เทียบกับราคาปลายงวด นะพูดง่ายๆคือเอากำไรทั้งหมดมารวมกันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันว่า เดี๋ยวดูโจทย์จะเข้าใจง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามอันนี้ไปก่อนนะครับ ดูนี่นะครับ ดูนี้นะครับ เขาบอกว่านักลงทุนซื้อหุ้นสามัญราคาตอนต้นปีเท่ากับ 50 บาท โอเคไหม มีการจ่ายเงินปันผล ตัวอย่างที่ 4 แล้วนะครับทุกคน ดูตัวอย่างเลยจะเข้าใจง่ายกว่า เดี๋ยวค่อยกลับไปดูสูตร ดูอย่างครับ ต้นปี 50 บาทนะครับ จ่ายเงินปันผลผู้ถือหุ้นจำนวน 2 บาทต่อหุ้นนะครับ มีการออกหุ้นสามัญเพิ่มทุนโดยให้สิทธิแก่ผู้ถือหุ้นเดิมในการซื้อหุ้นสามัญใหม่ ในอัตราส่วนหุ้นเดิม 1 หุ้นต่อหุ้นใหม่ 2 หุ้น ราคาหุ้นละ 45 บาท นะครับ ต่อมาเมื่อถึงสิ้นปีราคาหุ้นบริษัทแห่งนี้มีราคาอยู่ที่ 55 บาท จงคำนวณหาผลตอบแทนของหลักทรัพย์นี้ ทำยังไงนะครับ ขั้นแรกที่ผมบอกว่าคุณหารายได้